สวัสดีจ้า มาค่ะวันนี้ป้าชากาแฟเราจะมาทำเมนูนมหมีนะคะ วันนี้เรามีนมหมีสีเหลืองนะคะทุกคน นมหมีสีเหลือง วันนี้มีนมหมีสีเหลืองแล้วไม่ใช่นมข้นจืดนะคะเพื่อนๆนมหมีสีเหลืองเขาจะเป็นแบบปรุงเขาเรียกอะไรล่ะมาสำเร็จแบบครบทุกความมันความเข้มอะไรหมดแล้วเนาะอันนี้คือเป็นสูตรมาตรฐานเลยที่เขาใช้กันเป็นชนิดที่มาตรฐานเลยที่ส่วนใหญ่เขาใช้กันในตลาดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนมหมีชาเขียวนะจ๊ะ ไปดูเลยค่ะ เหมือนเดิมน้ำแข็งหนึ่งแก้วพูน นมหมีหนึ่งกระป๋องนะจ๊ะ สูตรเดียวกับชาไทยเลยนะคะเพื่อนๆนมหมีชาเขียวใช้สูตรเดียวกันกับนมหมีชาไทยนะจ๊ะ อันนี้เราจะไม่ใช้นมข้นจืดเนาะเพราะว่านมหมีอันนี้ถือว่ามาตรฐานแล้วนะคะนมหมีสีเหลืองนี้มันอยู่แล้ว เนี่ยดูซ้าย อันนี้ นมข้นหวาน30ใส่ลงไป เชื่อม20นะจ๊ะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเด้อ เสร็จเรียบร้อยนะคะแค่นี้เองเพื่อนๆเนาะใส่เกลือตัดนิดหน่อย ใส่เกลือตัดนิดหน่อยจ้ะนิดนึงเมื่อวานนี้ลืมใส่นะ ชาเขียวเข้มข้น 45 ml โอเค ไป เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวปั่นได้เลยจ้ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยเข้มมากเข้มน้อยเราไปปรับเอานะคะทุกคน ซอสคาราเมล เพิ่มความหอม น่ารับประทาน วันนี้วันเสาร์นะคะป้าเปิดร้านครึ่งวันนะคะเดี๋ยวจะเก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บร้านไปเที่ยวไปกินข้าวค่ะ เรามาทำสูตรให้ดูก่อน ลงไปเลยจ้า นะ ความเข้มข้นความเหลว มันจะไม่เหลวจนเป็นน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรชาเราไม่ร้อนนะคะ เรียบร้อยนะคะพอดี ราดด้วยคาราเมลนิดหน่อย ฝาเลยจ้า นะ ร้อย นำไปปรับใช้เอานะคะทุกคนชาก็เหมือนกันนะคะใครชอบเข้มแบบไหนประมาณไหนนี่คือสีเข้มนะคะในกล้องมันจะดูไม่เข้มแต่ข้างนอกมันดูเข้ม เราก็ไปปรับใช้เอานะคะความหวานความมันความเข้มแล้วแต่เราชอบนะคะเพื่อนๆเราชอบแบบไหนเราก็ไปปรับเป็นสูตรของร้านเราเอา โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมแล้วก็ทุกกำลังใจนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศและผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ เอาลิ้นจี่ค่ะแก้วค่ะแป๊บนึงค่ะ